สบายดีพี่น้อง
ไป
สบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดียามเที่ยงพี่น้องจ้า
ห้องอ
แม่ต้าไปหับข่าวดีมาอีกแล้วพี่น้องแนวกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย กลับงามๆเด้อกลับขอบมกขอบใจเอื้อยน้ำทิบอ้ายลูหลายๆเด้อที่ซัพพอร์ตซื้อแนวกินอาหารแซ่บๆใหม่ อันครอบครัวแม่ต้าแล้วก็วาสนาได้กินแซ่บๆผมแม่ต้าเขาก็ไปเอามานำแม่ น้องแตงโมเพิ่น ก็ไปหับมาเบิ้งสิแบ่ง ตรงนี้มันจักไหมเนี่ย ขอบใจแม่ทิพย์แม่ลูกขอบใจแม่ทิพย์กับพ่อลูกหลายๆจ้ะบอกไหม อ้าวขอบใจแน่นอนบ่เห็นได้ขอบใจ
ขอบใจแม่ทิพย์กับพ่อลูหลายๆเด้อ
นะเบิ้งเบิ้งนับเบิ้งนี่มันจักไหมนี่นับเบิ้งนับโคอยู่บ่นี่ นับดู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปดเออครบตัวนั้น อันนี้อยู่ในนี่10เออ อันนี้ก็10อันนี้ห้องนางคำมานี่อันนี้
น้องคำ
แม่นนางคำมานี่ก็ คนละ20ห้องนางคำมานี่20ห้องเฮา28เออ แม่นนั่นแหละ
แมว
อันนี้ห้องนางคำมานี่โทรหานางก็ยังบ่ได้ บ่เห็นนาง
เอาอันนี้เอาไว้กิน
บ่พบนาง เอ้าเอาไว้กินบ่สั่นเอา
เอาไว้กินมื้ออื่น
เอา <laughs> เอาไว้กินมื้ออื่นอีกเบิ่งแน่ลูกสาวน่ะ ยอมกินไว้กินมื้ออื่น กราบขอบมกขอบใจเอื้อน้ำทิพย์แล้วก็อ้ายลูหลายๆเด้อที่ซัพพอร์ตซื้อแนวกินให้อัน แม่ต้าแล้วก็ลูกสาวเนาะได้กินแซ่บๆตอนเที่ยงก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงอุ้ยอย่าพากินเลย สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีค้าขายง่ายมือขอให้เฮงๆปังๆให้มีลูกค้าเข้ามาซื้อนำหลายๆเด้อ ขอบมกขอบใจหลายๆป้าตัวแซ่บบ่ลูก ไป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 เอามาหาถั่วเจียวมากิน กินข้าวเที่ยงเลยอันนี้เอาแม่ต้าตอนแรกจะสิไปส่งให้คำมานี่นะโทรไปแล้วก็นางบ่อยู่นางไปหากินว่าซั่น คำมานี่ยังไปหาขุด พาลูกไปหาขุด ต้าก็สิตอนแรกจะสิไปส่งสิเอา เข้าตู้ไว้
แม่อันนี้เอาไว้
เข้าตู้ก็ยังฮ้อนๆหนึ่ง
แม่อันนี้เอาไว้เข้าตู้แน่อันนี้ค่ะ
แล้วหากับปิ้งซุกไง เออ นางบอกกินเบิดนะกะ ยอมกินไว้กินแรงน้ำมาสั่นตัวไปไปไป ไปมากินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ยได้อาหารแซ่บเลย เกียมแล้วเกียมแล้ว
จะกินแล้ว
มากินข้าวน้ำกัน มาเด้อพี่น้องกินเลยเด้อ มาเด้อมาเด้อกินเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
แม่ แม่ ตัดตัดตัด
สวัสดีพี่น้อง
แม่ แม่
มามามา
ปิ้งอะไร
ว่าไป
นะก็
ปิ้งไก่
แม่ว่าแม่
ไก่
ไก่
ต้มมันนี่
เนาะ
หัวใจบ่
แล้วคอยขาดฮะ
ไก่ไก่เออไก่ไก่
เจ้าเห็ดของข่อยมันขาด
ไก่ไก่ขาดไม่ได้
แหละ อันโตสีชมพู
ไม่ใช่หมองมันขาด โอ้ยมันบ่ขาดดอกนะ
ฮะ
ถือไปแล้วมันเลอะใจกลาง
มาสิปอนนี่นะ กินตัวใด
หยังมาได้
เออสิปอน
เจ้าหยังให้
อืมหลายๆ
ดีจ้า
มันไป เอา
เป็ดบ่
ไปเนาะ
ใส่หนึ่งอย่าได้
เอาหายแล้ว
ใส่หนกนี่
เจ้าใส่เอาใจใส่ไปจับ
เอาหายแล้วอีก
แล้วของให้มันหมดของยกขึ้นมาเอง
โอ้ยขึ้นบด
กินกินต่อ
มา
ลม ลม
เริ่มลม
เริ่มลมเขาเผา เฮ็ดปกแตงเขาก็กินไปเริ่มลมอ่ะ
มะนาวมันไหล
ลมหน่อยหนึ่งมันก็ยุดนะ
ก็ได้ห้องก็ได้
มันเริ่มมันเริ่มพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันเลย มกเขียดกับอันปิ้งจาม จามใต้ไก่
จับมัน แม่ขวาห้อน ขวาห้อน
นั่นนะ ลมพัดวีๆหัวเหาะ
ร้อนร้อน ร้อน
กินอะไรจังลง ลุ่มมาลมเหมือนกัน มันกินอะไรจังลงแล้วอยู่ลุ่มนะขี้ฝุ่น ลมพัด ปิวมาใส่เนื้อกินหรอ กินกิน
เออเออเออบอกนะ กอไก่ขอไข่
อืม ข้อไข่ข้อไข่ข้อควาย อิ่มแล้วอิ่มแล้วขึ้นข่าวแล้วขึ้นข่าวแล้ว นั่งลงนั่งลงพี่ป้อนเลย
ห้องไม่ป้อน
กินน้ำก่อน กินน้ำน้ำหมูอิ่มเลยนะเขา
แม่น้ำเดี๋ยวพี่
จำไปเลย
ให้กินเบิด
นี่เจ้ากินเบิดป้าก่อน
แม่ยังไงเนี่ย
เจ้ากินเขากินน้ำเบิดป้าข่อยเอาเก็บไปเก็บไว้ในปุ่มนี่
ให้กินนี่กินคนเดียวเลยบอก
จบ
คนเดียวยังหมูสองคนสองจอก
เอา
อ้าวบังปลาลุงนะทางหลังนะไปต้องกดกับปลาลุงนะโอ้นี่นี่นี่ ออกเส้นสิกินนี่
ปัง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 
อ้าว ดอกเพลงก็เป็น อ้าว ที่มาฟอดของนี่ ฟอดเป็นเยอะ ปัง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  นี่
อะไร
จ้างกับเพิ่นมักแซ่บแซ่บ แบ่งไว้ไง เอาไปแล้ว อืม ต้องนะผมมัน เบ้อ อืม ไป ไอ้น้ำมันแตะมือ มันยังบ่ ผมไง
ผมจะ แต่ได้บอก
ไม่ ลาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขทุกคน